ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดี ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้นะครับจะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ สุดผวา โรคระบาด นิมิตฝันของหลวงพ่อ ได้เตือนไว้อย่าประมาท เรื่องราวนี้เป็นความศรัทธา ความเชื่อส่วนบุคคล ท่านจะเชื่อหรือไม่ ขึ้นอยู่กับบุญและกรรมที่แต่ละคนได้ทำมาไม่เท่ากัน ท่านผู้ฟัง ผู้เจริญในธรรมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ท่านผู้ฟังครับ เราต้องเข้าใจว่า ระยะนี้อันตรายจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้แพร่กระจายเป็นวงกว้างทั้งโลก หลวงพ่อท่านหนึ่ง ได้นิมิตฝันเป็นตุเป็นตะ แล้วมาเล่าฝันให้ฟัง โดยจับใจความได้ว่า เชื้อโรคที่มีการระบาดอยู่ตอนนี้มีผู้ควบคุม หลวงพ่อท่านว่า ขอพูดในเรื่องที่เหลือเชื่อเอาไว้บ้าง เป็นหมู่เทวดาจำพวกหนึ่ง ผมอยากจะเรียกว่า เทวดาโรคระบาด คอยควบคุมอยู่ เทวดาทั้งหลายท่านเกรงใจพระ ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์หรือปัจเจกพุทธเจ้า หรือว่าพระพุทธเจ้า แล้วก็เกรงใจเจ้านายใหญ่ของตัวเอง อย่างเช่น ท้าวเวสสุวรรณ ดังนั้นท่านที่พกเหรียญหรือผ้ายันท้าวเวสสุวรรณอยู่ และมีการอาราธนา ถ้าหากว่ากำลังใจมั่นคงจริงๆ ก็จะปลอดภัยจากโรคร้ายคือโรคระบาดครั้งนี้ หรือถ้าหากว่าท่านที่พกรูปพระไปเลย ก็ใช้วิธีอย่างที่อาตมาทำ คืออาราธนาพระครอบลงมา หรือว่าเป็นมงกุฎสวมอยู่เหนือหัว บรรดาเทวดาที่ท่านดูแลเรื่องโรคระบาด ถ้าหากว่าเห็นในลักษณะนั้น ก็ต้องเกรงใจเว้นไว้ชั่วคราว แต่เผลอประมาทเมื่อไหร่ก็โดน เพราะฉะนั้นห้ามประมาท ตรงจุดนี้ขอเรียนถวายท่านทั้งหลาย ที่เป็นพระภิกษุสามเณร ตลอดจนกระทั่งบอกเล่าให้บรรดาฆราวาสทั้งที่วัด และที่บ้านได้ฟัง ว่าอาตมาเดินไป ให้ไฟดูดเกือบตายมาแล้ว ปรากฏว่าไฟมันขึ้นมาได้แค่ข้อเท้าเท่านั้น ก็คือสูงกว่าส้นเท้านิดเดียว ซึ่งแปลว่า ในเรื่องของบารมี พระที่ท่านสงเคราะห์ ในลักษณะของยันเกราะเพชรก็ดี เรื่องของพระคาถาก็ดี ถ้าหากว่าเราทำจริง ก็จะมีผลจริง คุ้มครองเราได้ เทวดาที่ดูแลโรคระบาด ท่านได้ปักธงไปทั่วโลก ส่วนประเทศไทย โรคเริ่มเบาบางลง เพราะเทวดาท่านปลดธงออกชั่วคราว แต่ไม่รู้จะกลับมาระบาดอีกเมื่อไหร่ แต่ต้องบอกก่อนว่าที่กล่าวมานี้ พระอาจารย์ได้กล่าวไว้เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระอาจารย์ท่านได้ทำพิธีบวงสรวง บูชาพระรัตนตรัย ขออนุญาตใช้วิชา มหาระงับโรคาพินาศ ถ้าถามว่าวิชานี้มาจากไหน ก็มาจากวิชามหาระงับตามสาย หลวงพ่อคง วัดบางกระพ้อม สายวิชาแม่กลองนี้ มีการศึกษา นำวิชากลับไปกลับมา และพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ ตั้งแต่สมัยหลวงปู่ยิ้ม วัดหนองบัว ไปศึกษาจากหลวงปู่ควง วัดดิงโจร วัดปากสมุทรสุดคงคา หลวงปู่ทิม วัดบางลี่น้อย วัดนางในลี่กุดีทอง และหลวงปู่คง วัดบางกระพ้อง หลวงปู่ใจ วัดเสด็จ มาศึกษานำวิชากลับไป ปลายน้ำแม่กลอง จากนั้นหลวงปู่สายวัดท่าขนุน ก็ไปศึกษาวิชานี้ จากหลวงปู่เนื่อง วัดจุฬามณี นำอวิชชากลับคืนมา ต้นแม่น้ำกลองอีกครั้ง เมื่อทำพิธีบวงสรวง พระรัตนตรัยแล้ว เท่าที่ภาวนา ก็หลับเห็น ในฝัน ว่าเป็นแนวธง ของบรรดาเจ้าหน้าที่โรคระบาด ปักแนวไว้รอบโลก ท่านลองนำแผนที่โลกมาวาง แล้วขีดเส้นหนา ระหว่างเส้นรุ้งที่สี่สิบ และเส้นรุ้งที่สี่สิบสอง จากนั้นลองไล่ดู ว่าประเทศอะไรอยู่ในแนวนั้นบ้าง ในฝัน ได้ถามเจ้าหน้าที่โรคระบาดว่า พื้นที่ขนาดนี้เชียวหรือ แล้วหลายประเทศรอบเขต ทำไมต้องติดเชื้อโรคนี้ด้วย ท่านบอกว่า นั่นแนวธงนั้น คือประเทศ หลักที่สร้างกรรมไว้ในอดีต จะต้องมีคนตายมาก พวกนอกเขตที่ติดเชื้อ ก็เป็นฝ่ายสนับสนุนนั่นเอง จึงโดนลูกหลงไปด้วย ขออนุญาตท่านว่า จะไม่ล่วงหน้าที่ของท่านทั้งหลาย แต่ช่วยถอนธงแนวประเทศไทยสักครู่หนึ่งได้หรือไม่ ท่านถามว่า ถอนไปเพื่ออะไร บอกกับท่านทั้งหลายเหล่านั้นว่า ประเทศไทยของเรา ซึ่งอยู่ใต้บารมี องค์พระธรรมนิราช แม้ว่าพระสงฆ์นิกรจะค่อนข้างไม่เอาไหน แต่ถ้าเปิดเทอมแล้วเด็กๆไปโรงเรียนไม่ได้ การศึกษาที่รั้งท้ายอาเซียนอยู่ ก็จะยิ่งโดนทิ้งห่างไปไกลอีก อาตมาเห็นแล้วทำใจไม่ได้ ประการที่สอง ประชาชนส่วนใหญ่ ที่องค์สมเด็จพระธรรมนิราช พยายามช่วยเหลือ ให้พออยู่พอกิน เมื่อส่วนมากตกงาน ถ้าเงินเก็บหมดเสียก่อนที่โรคระบาดจะหาย สิ่งที่องค์สมเด็จธรรมนิราช ได้กระทำไว้ ก็จะสูญเปล่าโดยสิ้นเชิง เจ้าหน้าที่โรคระบาดบอกว่า ถ้ายังไม่หมดวาระ ก็ยังถอนธงไม่ได้ แต่ท่านได้ประกอบพิธีถูกต้อง อ้างบารมี คุณพระศรีรัตนตรัย พวกเราจะยอมถอนให้สักครู่ เพื่อให้ท่านทั้งหลาย มีเวลาจัดการภายในเดือนนี้ แต่ถ้าหากหลังจากนี้ไป ต้องปักธง กลับลงไปอีก ถึงเวลานั้น พวกท่านจัดการไปได้เท่าไหร่ ต้องปล่อยไปตามกรรม ห้ามมาขอร้องกันอีก ยังไม่ทันจะคุยอะไรต่อ อาตมาก็สะดุ้งตื่นเสียก่อน จึงรีบมาทำน้ำมนต์ พรมวัตถุมงคลในพิธี และโปรยดอกไม้เป็นพุทธบูชา ช่วงที่ทำน้ำมนต์นั้นก็มีปรากฏการณ์คล้ายพิธีพลิกชีวิต แต่ไม่ดุเดือดรุนแรงเท่า ส่วนที่ขำก็คือ พระลูกศิษย์จำนวนหนึ่ง พยายามลองทำน้ำมนต์ตามแบบที่เห็น โดยเอียงเทียนน้ำมนต์ ให้ได้องศาเดียวกัน เพื่อที่จะลองดูว่ามีเปลวไฟไหลลงไป แล้วระเบิดกลับขึ้นมาหรือไม่ ปรากฏว่า ดับเงียบเรียบร้อยทุกราย มีเพียงบางท่านที่มีความฉลาด นำเอาสมเด็จองค์ประถมพลิกชีวิต ใส่ไว้ในน้ำมนต์อาราธนา แล้วแต่พระท่านจะสงเคราะห์ ก็มีปรากฏการณ์ขึ้นให้เห็นเช่นกัน สรุปว่าพิธีการมหาระงับ ซึ่งพระท่านต่อด้วยคำว่า โรคาพินาศ ถ้าเป็นไปตามความฝัน ภายในสิ้นเดือนนี้ การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยเราจะเบาบางลง ส่วนจะกลับมาแพร่ระบาดใหม่ เมื่อไหร่ ไม่สามารถที่จะบอกได้ แต่ความต่างกันของระยะเวลา ก็คือ หนึ่งวันของเขาเท่ากับ ห้าสิบ ปีของเรา ก็คงแต่หวังว่าท่านคงไม่ปักธงไว้นานนัก ในฐานะพระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นหนี้บุญคุณญาติโยมทั้งหลายที่ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูมา อาตมาได้พยายามทำเต็มความสามารถแล้ว ผลที่เกิดขึ้นจะได้มากน้อยเท่าไหร่ ก็ขึ้นอยู่กับผลกรรมที่ท่านทั้งหลายได้กระทำเอาไว้ สมกับคำที่ว่า กัมมัง สัพเต วิปชติ กรรมย่อมเป็นเครื่องจำแนกสัตว์ ด้วยประการฉะนี้ น้อมกราบคติธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครูบาอาจารย์ ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดดีๆ ในการดำเนินชีวิต อีกทั้งต้องขอบพระคุณ ท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูล และก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ